ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังเยือนเอเชียครั้งสำคัญในเวลานี้นะคะ แน่นอนค่ะ พลาดไม่ได้สำหรับประเด็นของไต้หวันนะคะ ล่าสุดออกมาให้คำมั่นไต้หวันแล้วล่ะค่ะ ออกมาขายฝันอีกแล้วนะคะ บอกว่าสหรัฐยินดีที่จะปกป้องไต้หวันค่ะ การเดินทางเยือนเอเชียครั้งสำคัญของไบเดนในครั้งนี้นะคะ ก็มาเริ่มต้นที่เกาหลีใต้นะคะ แล้วตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็จะมีการประชุมควอดเกิดขึ้นนะคะ แน่นอนแล้วค่ะว่าประเด็นไต้หวันนี้นะคะ เป็นประเด็นที่เรียกได้ว่าไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ ล่าสุดทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ก็ได้ออกมาให้คำมั่นค่ะว่าสหรัฐพร้อมที่จะปกป้องไต้หวันนะคะ หากจีนรังแกค่ะ โดยการเยือนเอเชียของไบเดนในครั้งนี้นะคะ ก็มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นค่ะ โดยทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนะคะ ได้แถลงข่าวหลังจากที่พบกับนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะคะ การเยือนเอเชียระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคมนี้ล่ะค่ะ เพื่อที่จะกระชับความร่วมมือในอินโดแปซิฟิกนะคะ แล้วก็รับมือกับอิทธิพลของจีนที่แผ่ขยายในภูมิภาคแห่งนี้ล่ะค่ะ โดยประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ได้ให้คำมั่นค่ะว่าสหรัฐมุ่งมั่นนะคะ ที่จะปกป้องไต้หวันค่ะ หากถูกจีนรังแกนะคะ ขณะเดียวกันผู้นำสหรัฐก็เน้นย้ำว่าสหรัฐก็ยังคงเคารพนโยบายจีนเดียวนะคะ โดยไบเดนกล่าวว่าหากจีนรังแกไต้หวันนะคะ ก็จะเป็นเคสที่คล้ายกับเรื่องของยูเครนล่ะค่ะ ในวันเดียวกันค่ะ ทางด้านของสำนักข่าว AFP นะคะ ก็ได้รายงานโดยอ้างนายหวังเหวินปินนะคะ ซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนค่ะ ได้ออกมายืนกรานนะคะ ว่ารัฐบาลจีนพร้อมที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติเหนือไต้หวันค่ะ แล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะล้มล้างความตั้งใจอันแน่วแน่ของจีนนะคะ ในการที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติ แล้วก็บูรณภาพของแผ่นดินจีนได้ล่ะค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะไบเดนเองก็เข้ามากลับสู่อินโดแปซิฟิกนะคะ Pivot to Asia ล่ะค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาเดินหมากมาแผ่อิทธิพลในอินโดแปซิฟิกในเอเชียแล้วล่ะค่ะ